สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลุมน้ำเงินหลาย ๆ เรื่องให้ฟังกันค่ะ หลุมน้ำเงินไม่ได้หมายถึงหลุมใดหลุมหนึ่งโดยเฉพาะ แต่หมายถึงหลุมที่สามารถส่องแสงสีฟ้าได้ ซึ่งมักถูกเรียกว่าหลุมน้ำเงิน หลุมน้ำเงินแบ่งเป็นหลุมน้ำเงินบนบก และหลุมน้ำเงินในทะเล แต่ละหลุมน้ำเงินมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ในปัจจุบัน หลุมน้ำเงินในทะเลที่รู้จักกันมีอยู่มากมาย และพวกมันจะกระจายอยู่ในสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก หลุมน้ำเงินที่มีชื่อเสียง เช่นหลุมน้ำเงินที่ตั้งอยู่ในเขต Great Bahama Bank ในอเมริกากลาง มีรูปร่างเกือบเป็นวงกลมที่สมบูรณ์ ปากหลุมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 318 เมตร ความลึก 124 เมตร ถือเป็นหนึ่งในหลุมใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลุมน้ำเงินตั้งอยู่ในเมืองดาฮับ ประเทศอียิปต์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางปากหลุม 80 เมตร ความลึก 130 เมตร มีทัศนียภาพใต้น้ำที่งดงาม แต่แฝงไปด้วยอันตราย เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก และถูกเรียกว่าสุสานนักดำน้ำ หลุมน้ำเงินที่ตั้งอยู่ในเกาะลองไอแลนด์ในบาฮามาส มีเส้นผ่านศูนย์กลางปากหลุม 35 เมตร ความลึก 202 เมตร ภายในมีอุโมงค์และหลุมที่เกิดขึ้นในยุคน้ำแข็งนี้ เหมือนกับเขาวงกตใต้น้ำขนาดยักษ์ ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้รับการค้นพบ หลุมน้ำเงินนอกจากภายนอกจะดูงดงามตระการตา ภายในยังมีทัศนียภาพที่สวยงามอีกด้วย การดำน้ำลงไปภายในหลุมน้ำเงิน เป็นเป้าหมายที่นักดำน้ำหลายคนใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม หลุมใต้น้ำเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีทัศนียภาพที่ดึงดูดใจเท่านั้น แต่ยังซ่อนอันตรายจากสิ่งที่ยังไม่รู้จักอีกมากมายด้วย และมีเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นมากมายในหลุมน้ำเงิน โดยเรื่องราวนั้นเริ่มจากวันหนึ่งในปี 2000 วันศุกร์ที่ 28 เมษายน ปี 2000 วันนั้นอากาศที่อียิปต์กำลังดี เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยว ได้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเยือนที่นี่ ช่วงบ่ายวันนั้น หนุ่มชาวรัสเซียวัย 22 ปี ยูริ ลิปสกี้ ซึ่งเป็นนักดำน้ำและครูฝึกดำน้ำ ได้เดินทางมาถึงอียิปต์ วันนั้นเขาวางแผนจะดำน้ำแบบเดี่ยว ในหลุมน้ำเงินที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น ก่อนออกเดินทาง เขาได้แจ้งแผนการเดินทางให้ครอบครัวทราบ และเตรียมจะแบ่งปันประสบการณ์การดำน้ำครั้งนี้กับครอบครัวหลังจากเสร็จสิ้นการดำน้ำ บนคาบสมุทรไซนายของอียิปต์มีเมืองชายฝั่งทะเลชื่อดาฮับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ปะการังและสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่สวยงามทำให้การดำน้ำเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในท้องถิ่นนี้ เมื่อเทียบกับเมืองท่องเที่ยวอื่นๆในอียิปต์แล้ว ดาฮับนับว่าให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากกว่า ที่นี่มีโรงแรมและรีสอร์ทที่เรียบง่าย เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความเงียบสงบและการผ่อนคลาย ดาฮับเป็นสถานที่ดำน้ำที่ยอดเยี่ยม มีจุดดำน้ำที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย เช่นถ้ำแคนยอน ตู้ปลา แนวปะการังประภาคาร และที่มีชื่อเสียงที่สุด คือหลุมน้ำเงิน หลุมน้ำเงินตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองดาฮับประมาณ 8 กิโลเมตร บนชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของอ่าวอควาบาในทะเลแดง เป็นหลุมใต้น้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความลึก 130 เมตร สภาพแวดล้อมภายในซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาและสภาพอากาศ การดำน้ำในหลุมน้ำเงินนั้นอันตรายมาก ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา มีคนอย่างน้อย 200 คนเสียชีวิตจากการดำน้ำในหลุมน้ำเงินนี้ แต่ก็ไม่สามารถลดความดึงดูดใจต่อเหล่านักดำน้ำได้เลย ทุกปีจะมีนักดำน้ำมาเยือนมากมายที่นี่ เพื่อท้าทายหลุมน้ำเงิน หนุ่มชาวรัสเซียวัย 22 ปี ลิปสกี้ เป็นหนึ่งในผู้ที่มาเยือนหลุมน้ำเงินนี้ ด้านบนของหลุมน้ำเงิน มีแท่นกระโดดน้ำที่นักดำน้ำสามารถเริ่มต้นการดำน้ำได้ ปากหลุมรูปตัวยูเรียกว่าอานม้า มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 80 เมตร และลึก 6 เมตร เมื่อยิ่งดำลงไป ช่องทางจะยิ่งแคบลงเหมือนกรวย เมื่อดำน้ำลงไปเรื่อยๆ จะผ่านช่องทางโค้ง ซึ่งเป็นทางโค้งที่ต้องผ่านไป จากนั้นจะพบกับภูเขาภาวะเมาไนโตรเจน ที่อยู่ลึกลงไปใต้น้ำ 55 เมตร เมื่อดำต่อไปอีก จะพบกับอุโมงค์ยาว 26 เมตร แนวลาดลง ปากทางเข้าของอุโมงค์อยู่ลึกจากใต้น้ำ 53 เมตร ส่วนทางออกอยู่ที่ระดับความลึก 120 เมตร ที่นี่คือจุดที่มีชื่อเสียงที่สุดในหลุมน้ำเงิน เรียกว่าซุ้มประตู เมื่อผ่านซุ้มประตูไปแล้ว จะพบกับมหาสมุทรที่มีความลึกเกินกว่า 1,000 เมตร ซึ่งนักดำน้ำทั่วไปไม่สามารถไปถึงได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ การดำน้ำแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ การดำน้ำตื้น การดำน้ำเสรี และการดำน้ำแบบสกูบา การดำน้ำตื้นคือการดำน้ำที่นักดำน้ำใช้พลังของตัวเอง ในการเคลื่อนไหวบนผิวน้ำ โดยใช้เพียงอุปกรณ์ดำน้ำอย่างง่าย เช่นหน้ากากดำน้ำ ท่อหายใจ และตีนกบ โดยไม่ใช้ถังออกซิเจน การดำน้ำตื้นเหมาะสำหรับน้ำที่ไม่ลึกมาก และเป็นรูปแบบการดำน้ำที่ง่ายต่อการเรียนรู้ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น การดำน้ำเสรี คือการดำน้ำโดยไม่ใช้อุปกรณ์ดำน้ำและถังออกซิเจน นักดำน้ำจะใช้พลังของตัวเอง โดยการหายใจลึกครั้งหนึ่ง แล้วดำลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นจะกลับสู่ผิวน้ำภายในไม่กี่นาที การดำน้ำเสรีเป็นกีฬาที่ท้าทาย และต้องการความสามารถในการทนทานต่อการขาดออกซิเจน ส่วนการดำน้ำแบบสกูบาคือการดำน้ำที่ใช้อุปกรณ์ดำน้ำ เช่นถังออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ควบคุมการลอยตัว และตีนกบ ถังออกซิเจนมักบรรจุอากาศผสมที่มีออกซิเจน ไนโตรเจน และฮีเลียม ในปัจจุบัน สถิติโลกของการดำน้ำแบบสกูบาถูกสร้างขึ้นในปี 2014 โดยชายชาวอียิปต์อายุ 41 ปี ชื่อฮาเมดกาฟ ที่ระดับความลึก 332 เมตร การดำน้ำตื้น การดำน้ำเสรี และการดำน้ำแบบสกูบา มีความยาก เทคนิค อุปกรณ์ และวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ความยากของการดำน้ำลึกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ และมีความท้าทายมากมาย หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญ คือการหลีกเลี่ยงภาวะเมาไนโตรเจน เมื่อดำน้ำลึก ความดันน้ำจะเพิ่มขึ้น ทำให้ร่างกายดูดซับไนโตรเจนมากขึ้น โดยไนโตรเจนความเข้มข้นสูงในร่างกาย สามารถส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดอาการคล้ายเมาสุรา ซึ่งเรียกว่าภาวะเมาไนโตรเจน ถือเป็นฝันร้ายของนักดำน้ำลึกทุกคน การเดินทางครั้งนี้ของหนุ่มชาวรัสเซียริปสกี้ มีแผนที่จะใช้การดำน้ำแบบสกูบาเพื่อไปถึงซุ้มประตูที่อยู่ใต้หลุมน้ำเงิน ระหว่างระดับความลึก 53 เมตรถึง 120 เมตร การว่ายผ่านอุโมงค์ยาว 26 เมตรนี้ เสมือนกับการเข้าสู่สวนปะการังที่งดงาม ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตทางทะเลหลากหลาย เช่นปลาผีเสื้อ ปลายูนิคอร์น ปลาหมึก และปลาปลากระเป้า อย่างไรก็ตาม ซุ้มประตูที่ลึกถึง 120 เมตรนี้ มีความอันตรายมาก จนคนทั่วไปไม่สามารถไปถึงได้ ลิปสกี้เคยพยายามหาคู่หูไปด้วย แต่เนื่องจากความอันตรายทำให้ไม่มีใครยอมไปกับเขา เขาจึงต้องเผชิญความท้าทายนี้เพียงลำพัง บ่ายวันที่ 28 เมษายน ปี 2000 เวลา 16:30 นาทีลิปสกี้มาถึงแท่นกระโดดน้ำที่ปากทางเข้าหลุมน้ำเงิน เขาเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำทั้งหมดมาเรียบร้อย นอกจากถังออกซิเจนที่จำเป็นแล้ว เขายังพกกล้องถ่ายภาพใต้น้ำเพื่อบันทึกความงดงามภายในหลุมน้ำเงินมาด้วย ก่อนออกเดินทาง เขาโทรศัพท์หาแม่ที่อยู่ในรัสเซีย เพื่อแจ้งข่าวและบอกว่าจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหลังจากกลับขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเขาจึงกระโดดลงไปในหลุมน้ำเงินที่ลึกและมืด เพื่อมุ่งหน้าไปยังซุ้มประตู เวลาล่วงเลยมาถึงคืนวันนั้น แม่ที่อยู่ไกลถึงรัสเซียไม่ได้รับโทรศัพท์จากลูกชาย เธอรู้สึกกังวลจึงโทรหาลูกชาย แต่ไม่สามารถติดต่อได้ เมื่อเวลาผ่านไป เธอยิ่งกังวลและไม่สบายใจมากขึ้น เธอสงสัยว่าลูกชายอาจประสบอุบัติเหตุในหลุมน้ำเงิน ดังนั้นเธอจึงติดต่อกับศูนย์ดำน้ำท้องถิ่นในดาฮับ เพื่อสอบถามว่ามีใครพบเห็นลิปสกี้บ้าง จากนั้นเธอได้ติดต่อกับตำรวจในดาฮับ เพื่อรายงานการหายตัวไปของลูกชาย นอกจากนี้เธอยังติดต่อกับองค์กรกู้ภัยเกี่ยวกับการดำน้ำของอียิปต์และให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการดำน้ำของลูกชายในหลุมน้ำเงิน เพื่อให้พวกเขาเริ่มการกู้ภัยทันที คืนนั้น แม่ของลิปสกี้ออกเดินทางจากรัสเซียและบินไปดาฮับ ข่าวการหายตัวไปของลิปสกี้ในหลุมน้ำเงิน ได้รับความสนใจจากบุคคลในวงการดำน้ำ นักดำน้ำหลายคนเริ่มเดินทางไปยังดาฮับเพื่อเริ่มการค้นหา ทีมค้นหาบนบกได้ร่วมมือกับตำรวจเพื่อตรวจค้นพื้นที่โดยรอบ โอมาเป็นหนึ่งในนักดำน้ำที่เข้าร่วมการค้นหา เขาเคยทำสถิติการดำน้ำลึกถึง 209 เมตร และเป็นนักดำน้ำมืออาชีพที่มีประสบการณ์มากมาย ในวันถัดมา โอมาและนักดำน้ำอีกหลายคนได้กำหนดเส้นทางค้นหา พวกเขาดำน้ำลงไปในหลุมน้ำเงิน ผ่านทางแคบและโค้ง จากนั้นเข้าสู่ภูเขาภาวะเมาไนโตรเจน ทีมค้นหาติดต่อสื่อสารกันด้วยสัญญาณมือ สถานการณ์ใต้น้ำมีความซับซ้อน การค้นหาจึงเป็นไปอย่างยากลำบาก ในวันที่2ของการค้นหา โอมาและทีมได้พบกับกล้องถ่ายภาพใต้น้ำของลิปสกี้ในบริเวณซุ้มประตูที่ลึก 115 เมตร และในบริเวณใกล้เคียง พวกเขาพบลิปสกี้นอนนิ่งอยู่ ถังออกซิเจนยังคงอยู่ข้างไหล่ของเขา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาได้เสียชีวิตแล้ว ทีมค้นหาได้นำตัวลิปสกี้และทรัพย์สินส่วนตัวของเขาขึ้นสู่ผิวน้ำและมอบให้กับครอบครัวของลิปสกี้ สิ่งที่น่าสนใจคือกล้องถ่ายภาพใต้น้ำที่พบในระดับความลึก 115 เมตร ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานที่ระดับความลึก 75 เมตรเท่านั้น แต่โชคดีที่ข้อมูลในกล้องยังคงสามารถกู้คืนได้ มีวิดีโอยาวกว่า 7 นาทีที่ถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต วิดีโอนี้บันทึกช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตลิปสกี้เอาไว้ ในตอนต้นของวิดีโอ ลิปสกี้กำลังดำน้ำอยู่ในบริเวณปากหลุม น้ำทะเลสีฟ้าใส มีปะการังและปลาหลากหลายชนิดว่ายผ่านเขาไปมา ทัศนียภาพงดงามมาก ที่นั่นลิปสกี้ก็ได้พบกับนักดำน้ำคนอื่นๆ พวกเขาทักทายกันด้วยสัญญาณมือ แล้วลิปสกี้ก็ดำน้ำต่อไป ผ่านช่องโค้ง หลังจากนั้นไม่มีคนอื่นปรากฏในวิดีโออีกเลย สภาพแวดล้อมเริ่มมืดลงเรื่อยๆ ต้องอาศัยไฟฉายดำน้ำเพื่อส่องแสง ความลึกที่เพิ่มขึ้นทำให้อุณหภูมิน้ำลดลง และแรงดันที่ได้รับก็เพิ่มขึ้น เมื่อผ่านช่องโค้ง ลิปสกี้ก็ได้มาถึงภูเขาภาวะเมาไนโตรเจน และสุดท้ายก็มาถึงที่ซุ้มประตู โดยซุ้มประตูในการดำน้ำลึกนั้นมีแรงดันมาก ซึ่งทำให้เกิดผลทางยาชา เป็นผลให้สติมีการเปลี่ยนแปลง และประสิทธิภาพของการประสานงานในร่างกายลดลง และเมื่อมาถึงซุ้มประตู ลิปสกี้ยังดูมีสภาพดีอยู่ เขาเหลือบมองอุปกรณ์ที่ข้อมือ เพื่อดูระดับความลึกที่เขาอยู่ และสภาพร่างกายของตัวเอง เมื่อดำน้ำลึกลงไป ลิปสกี้ดำดิ่งจากระดับความลึก 81.7 เมตร ไปยัง 85.3 เมตร และต่อไปยัง 91.6 เมตร ตอนนี้ลิปสกี้เริ่มรู้สึกไม่สบาย เขาพยายามเติมอากาศเข้าอุปกรณ์ควบคุมการลอยตัว เพื่อให้ตัวเองลอยขึ้น แต่ที่ไม่คาดคิดคือ อุปกรณ์ควบคุมการลอยตัวกลับไม่ทำงาน ลิปสกี้หนุ่มเริ่มตื่นตระหนก หัวใจเต้นเร็วขึ้น และหายใจถี่ขึ้น ทรายที่เขาเตะได้ขึ้นมาบดบังทัศนวิสัยของกล้อง สุดท้ายลิปสกี้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกจากปาก และวิดีโอก็สิ้นสุดลงตรงนี้ แม้ว่าเราจะไม่เห็นหน้าของเขาตลอดเวลา แต่สามารถสัมผัสความรู้สึกเจ็บปวด และความสิ้นหวังของเขาได้อย่างชัดเจน วิดีโอความยาว 7 นาทีนี้ หลังจากถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต ได้จุดประกายการถกเถียงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลิปสกี้ บางคนกล่าวว่า ในพื้นที่นี้มีตำนานเล่าขานว่า หลุมน้ำเงินถูกสาปโดยวิญญาณของหญิงสาวชาวอียิปต์คนหนึ่ง หญิงสาวผู้นี้มีฐานะยากจน ถูกครอบครัวส่งไปให้เป็นภรรยาคนที่ 10 ของชายตระกูลสูงศักดิ์ แต่ครอบครัวของชายผู้นั้นดูถูกเธอ และรังแกเธออย่างต่อเนื่อง ในคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง หญิงสาวทนรับความอัปยศไม่ไหว จึงกระโดดลงไปในหลุมน้ำเงิน และจบชีวิตของเธอ วิญญาณของเธอจึงอยู่ที่นั่นมาตลอด หลังจากนั้นใครก็ตามที่บุกเข้าไปในหลุมน้ำเงิน วิญญาณของหญิงสาวก็จะดึงเขาลงไปในหลุมน้ำเงินลึกทำให้เขาไม่สามารถกลับขึ้นมาบนผิวน้ำได้อีก การดำน้ำเป็นกีฬาที่ทั้งน่าสนใจและอันตรายสำหรับนักดำน้ำสมัครเล่น การดำน้ำลึกมักไม่เกิน 40 เมตร แต่หลุมน้ำเงินในดาฮับมีความลึกถึง 130 เมตร นักดำน้ำมักจะต้องพกถังออกซิเจนหลายถัง แต่ลิปสกี้กลับพกถังออกซิเจนเพียงถังเดียวเท่านั้น โอมา ซึ่งเป็นนักดำน้ำที่มีประสบการณ์ในการกู้ร่างของนักดำน้ำหลายสิบคนจากหลุมน้ำเงิน เขารู้จักสภาพแวดล้อมภายในหลุมน้ำเงินเป็นอย่างดี เขาเคยพบลิปสกี้2ครั้งก่อนเกิดเหตุ แต่มีความประทับใจไม่ดีนัก เหตุผลคือ เขาเคยเตือนลิปสกี้ว่าอย่าดำน้ำลงไปในหลุมน้ำเงินเพียงลำพัง แต่ลิปสกี้ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจ ในวันที่มีการกู้ภัย โอมาพบลิปสกี้ที่ระดับความลึก 115 เมตร เมื่อเขาพบลิปสกี้ครั้งแรก โอมาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ประการแรก ลิปสกี้มีน้ำหนักที่มากเกินไป เขามีเข็มขัดที่ติดน้ำหนัก 12 กิโลกรัม และอุปกรณ์อื่นๆ เช่นถังออกซิเจน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้การลอยขึ้นบนผิวน้ำเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้ อุปกรณ์ควบคุมการลอยตัวของลิปสกี้เกิดระเบิด โอมาพยายามเติมอากาศเข้าไป แต่เนื่องจากมีการรั่วไหล จึงไม่สามารถเก็บอากาศได้ อีกทั้งลิปสกี้เกิดอาการเมาไนโตรเจนระหว่างการดำน้ำลึก ทำให้สูญเสียสติ แม้แต่นักดำน้ำที่ได้รับการฝึกฝนสำหรับการดำน้ำที่ระดับความลึก 100 เมตร หากเกิดความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้เช่นกัน ระดับความลึกที่ลิปสกี้ถูกพบเป็นระดับที่อันตรายมาก เมื่อโอมาดูวิดีโอ 7 นาทีแล้ว เขายังพบว่าลิปสกี้ตกอยู่ในสภาวะดำน้ำลึกที่ไม่สามารถควบคุมได้ และนี่อาจไม่ใช่ความตั้งใจของเขา โอมาเชื่อว่าลิปสกี้อาจตั้งใจที่จะใช้ถังออกซิเจนเพียงถังเดียว ในการดำน้ำไปที่ระดับความลึก 53 เมตร ซึ่งเป็นทางเข้าของซุ้มประตู แต่เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิด อุปกรณ์ควบคุมการลอยตัวของเขาเกิดขัดข้องทำให้ไม่สามารถลอยขึ้นได้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ลิปสกี้ไม่ได้ปลดน้ำหนักที่คาดไว้ โอมาเชื่อว่าการคิดของลิปสกี้อาจถูกผลกระทบจากอาการมึนเมาไนโตรเจนทำให้ไม่สามารถคิดอะไรต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ลิปสกี้ดำลึกลงไปด้วยถังออกซิเจนเพียงถังเดียว เมื่อคิดว่าจะถึงก้นหลุมน้ำเงินในไม่ช้า เขาก็รู้สึกตื่นเต้น และดำลึกลงไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น ความมั่นใจเกินไปและความประมาทของลิปสกี้ทำให้เขาเสียชีวิต ยังมีนักดำน้ำอีกหลายคนที่ประสบอุบัติเหตุในหลุมน้ำเงิน หนึ่งในนั้นคืออลิเซีย เซคินีสาวอิตาเลียนวัย 25 ปี ผู้สร้างสถิติโลกในการดำน้ำประเภทคงที่โดยมีตีนกบ ที่ระดับความลึก 104 เมตร เธอตัดสินใจท้าทายการดำน้ำเสรี ในหลุมน้ำเงินที่ซุ้มประตู การดำน้ำเสรี หมายถึงการดำน้ำโดยไม่ใช้อุปกรณ์ดำน้ำ เช่นถังออกซิเจน แต่ใช้การหายใจเพียงครั้งเดียวในการดำน้ำ และเพื่อการเตรียมตัว เซคินีได้ฝึกฝนที่หลุมน้ำเงินเป็นเวลา 3 สัปดาห์กับโค้ชของเธอ โค้ชของเธอคือสตีเฟน คีแนน ชาวไอริชวัย 39 ปี เขาเป็นนักดำน้ำมืออาชีพ ที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในการดำน้ำ เขาเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าความปลอดภัยในการดำน้ำเสรีระดับโลกหลายครั้ง หน้าที่หลักของนักดำน้ำเพื่อความปลอดภัย คือการดูแลและตรวจสอบความปลอดภัยของนักดำน้ำเพื่อปกป้องชีวิตและสุขภาพของพวกเขา คีแนนเคยผ่านซุ้มประตูในหลุมน้ำเงินหลายครั้ง และจัดกิจกรรมการดำน้ำหลายครั้ง ถือได้ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการดำน้ำในหลุมน้ำเงินคนหนึ่ง หนึ่งวันก่อนการท้าทายอย่างเป็นทางการ เพื่อคำนวณเวลาในการดำน้ำผ่านซุ้มประตูอย่างแม่นยำ เซคินีได้ไปที่จุดดำน้ำชื่อแนวปะการังประภาคาร ซึ่งห่างจากหลุมน้ำเงิน 9.5 กิโลเมตร โดยแนวปะการังประภาคารมีความลึกเพียง 45 เมตร แต่สามารถใช้คำนวณเวลาการดำน้ำผ่านเชือกนำทางที่ความลึกใกล้เคียงกันได้ เซคินียังทำการทดสอบดำน้ำแบบไม่มีตีนกบที่ความลึก 30 เมตร ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้เธอประมาณเวลาที่ต้องใช้ในการผ่านซุ้มประตูได้ ในวันท้าทาย ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม ปี 2017 ที่เมืองดาฮับ อากาศแจ่มใส อุณหภูมิน้ำ 27 องศาเซลเซียส ไม่มีชั้นอุณหภูมิผันผวน ผิวน้ำมีลมเบาๆ แต่ไม่ส่งผลกระทบมาก ทีมความปลอดภัย 8 คน ภายใต้การนำของคีแนน จะดูแลความปลอดภัยในการท้าทายครั้งนี้ นอกจากทีมความปลอดภัยแล้ว ยังมีนักดำน้ำแบบสกูบ้าอีก 3 คน ที่จะรับผิดชอบการถ่ายทำงานนี้ การมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากในระหว่างการลอยขึ้น อัตราส่วนความดันบางส่วนของออกซิเจนในร่างกายจะลดลง นักดำน้ำต้องควบคุมความเร็วในการลอยขึ้น เพื่อช่วยให้ร่างกายค่อยๆกำจัดไนโตรเจนส่วนเกินออกไป เพื่อป้องกันการเกิดโรคน้ำหนีบ ไนโตรเจนจะละลายในเนื้อเยื่อและของเหลวในร่างกาย เมื่อความดันน้ำลดลงในระหว่างการลอยขึ้น ถ้าไม่มีการลดความดันอย่างเหมาะสม ไนโตรเจนจะไม่สามารถขับออกจากร่างกายได้เต็มที่ และจะกลายเป็นฟองอากาศ ซึ่งฟองอากาศเหล่านี้อาจทำให้เกิดอาการโรคน้ำหนีบได้ อาการรุนแรงของโรคน้ำหนีบอาจทำให้หายใจลำบาก ระบบประสาทส่วนกลางเสียหาย และอาจถึงขั้นเสียชีวิต นักดำน้ำความปลอดภัยคนแรก จะรอที่ระดับความลึก 30 เมตร เพื่อรอผู้ท้าทายลอยขึ้นมา นักดำน้ำความปลอดภัยคนที่ 2 จะรอที่ระดับความลึก 20 เมตร และนักดำน้ำความปลอดภัยคนที่ 3 จะรอที่ระดับความลึก 10 เมตร จากนั้นทั้งหมดจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกัน ในระหว่างกระบวนการ นักดำน้ำความปลอดภัยจะคอยเฝ้าระวังสภาพร่างกายของผู้ท้าทายอย่างใกล้ชิด หากผู้ท้าทายหมดสติ นักดำน้ำความปลอดภัยจะรีบดำเนินการ โดยการนำเครื่องช่วยหายใจมาครอบที่จมูกและปากของผู้ท้าทาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิม โดยตามแผนแล้ว ผู้ท้าทายเซคินี่จะเริ่มดำน้ำตามเชือกนำทางเส้นที่ 1 ไปยังระดับความลึก 55 เมตร โดยคาดว่าจะใช้เวลา 1 นาที 5 วินาที จากนั้นจะต้องว่ายน้ำโดยไม่มีตีนกบ เพื่อผ่านซุ้มประตู ระยะทาง 26 เมตร โดยคาดว่าจะใช้เวลา 35 วินาที และต่อจากนั้นอีก 10 วินาที เพื่อหาเชือกนำทางเส้นที่ 2 ที่จุดนี้เธอจะพบกับนักดำน้ำความปลอดภัยคีแนน สุดท้ายเธอจะลอยขึ้นตามเชือกนำทางเส้นที่ 2 โดยคาดว่าจะใช้เวลา 1 นาที 5 วินาที กระบวนการดำน้ำทั้งหมดจะใช้เวลา 2 นาที 55 วินาที ในวันนั้นเซคินี่ทำการเตรียมพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอกระโดดลงไปในหลุมน้ำเงิน และเริ่มการท้าทาย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในช่วงแรก เมื่อเธอไปถึงทางออกของซุ้มประตู ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น นักดำน้ำความปลอดภัยคีแนนไม่ได้มาถึงจุดนัดพบตามเวลาที่กำหนด เซคินี่คิดว่าเธออาจไปผิดทาง จึงเริ่มว่ายน้ำไปตามผนังของหลุม ด้วยความตื่นตระหนก เธอมองไปรอบๆ และก็ค่อยสูญเสียทิศทาง เธอหาคีแนนไม่พบ ขณะนั้นเธอกำลังว่ายกลับไป และห่างจากเชือกนำทางที่2ซึ่งใช้ในการลอยขึ้น ต่อมาเมื่อคีแนนมาถึงจุดที่กำหนด เซคินี่ก็ได้ห่างไป 20 เมตรแล้ว คีแนนพยายามว่ายไปหาเธออย่างเต็มที่ แต่ใช้เวลา 28 วินาทีในการตามหาเธอ เมื่อเจอกันแล้ว ทั้งสองห่างจากเชือกนำทางที่ 2 มากกว่า 50 เมตร เนื่องจากการดำน้ำครั้งนี้เป็นการดำน้ำเสรี ไม่มีถังออกซิเจน เวลาที่สามารถกลั้นหายใจได้มีจำกัด การกลับไปยังเชือกนำทางที่ 2 ไม่ใช่ทางเลือกที่สามารถทำได้อีกต่อไป ดังนั้นทั้งคู่จึงตัดสินใจลอยขึ้นในทันที ในช่วงแรกของการลอยขึ้น 10-15 เมตร เซคินี่ยังสามารถว่ายขึ้นเองได้ แต่เมื่อถึงความลึก 30 เมตร เซคินี่เริ่มหมดแรง และการเคลื่อนไหวของเธอช้าลง นอกจากนี้การที่เธอไม่มีตีนกบทำให้ความเร็วในการลอยขึ้นนั้นมีจำกัด คีแนนที่อยู่ข้างๆ เห็นดังนั้นจึงเริ่มช่วยดันซิคินี่เพื่อให้เธอลอยขึ้นไป ที่จุดดำน้ำตามเชือกนำทางที่2นักดำน้ำความปลอดภัยที่รออยู่ไม่เห็นซิคินี่และคีแนนตามเวลาที่วางแผนกันไว้ พวกเขาตระหนักว่าได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จึงดำน้ำลงไปตามเชือกนำทางที่2จนถึงปลายเชือก แต่ก็ไม่พบใคร อีกด้านหนึ่ง นักดำน้ำความปลอดภัยและช่างภาพที่อยู่ตามเชือกนำทางที่1ก็ออกตามหาทั้งสองคนเช่นกัน ช่างภาพคนหนึ่งพบคีแนนที่ระดับความลึก 35 เมตร เขานอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ มีสติที่สับสน ซิคินี่อยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร แม้ว่าเธอยังมีสติอยู่ แต่สายตาเบลอและตอบสนองช้า ดูเหมือนเธอจะตกใจ ช่างภาพค่อยๆเขย่าร่างกายของเธอ เพื่อพยายามทำให้เธอฟื้นตัวขึ้นมา ขณะนั้นนักดำน้ำความปลอดภัย2คนที่อยู่ตามเชือกนำทางที่1ก็มาถึงและรีบเข้ามาช่วย 3 คนได้ช่วยกันนำซิคินี่และคีแนนกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ ซิคินี่ได้รับการช่วยเหลือและไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก แต่คีแนนอาการแย่มาก เขาอยู่ในสภาวะหมดสติและหยุดหายใจ เขาถูกส่งไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน แต่น่าเศร้าที่คีแนนถูกประกาศว่าเสียชีวิตหลังจากเข้ารับการรักษาได้ไม่นาน หลังจากเหตุการณ์น่าสลดนี้ ผู้คนได้เริ่มวิเคราะห์สาเหตุของอุบัติเหตุนี้ ในวันนั้น คีแนนมาถึงจุดที่กำหนดช้ากว่าแผน 20 วินาที ซึ่งทำให้ซิคินี่ไม่พบเขาเมื่อเธอผ่านซุ้มประตู และทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ตามมา เมื่อทั้งสองคนประสบปัญหา พวกเขาได้ใช้พลังงานไปมากแล้ว อีกทั้งยังไม่มีเชือกนำทางทำให้การลอยขึ้นมีความยากลำบากมากขึ้น หลังจากนั้น คีแนนพยายามช่วยดันซิคินี่ให้ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ แต่ก็หมดแรงและสูญเสียสติในที่สุด สุดท้าย นักดำน้ำความปลอดภัยวัย 39 ปี คีแนนไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีก เหตุการณ์นี้กลายเป็นกรณีแรกที่มีการบันทึกว่า นักดำน้ำความปลอดภัยเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการดำน้ำเสรี นอกจากนี้ยังมีนักดำน้ำหลายคนที่เสียชีวิตในหลุมน้ำเงินแห่งนี้ ในปี 2007 ชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอิดแซดดัก เสียชีวิตในหลุมน้ำเงิน ปี 2010 ชาวอิตาลี อันโตนิโอ พาริเนโล เสียชีวิตในหลุมน้ำเงิน ปี 2015 ชาวสวีเดน ลอตตา สวีเดอร์สกี้ เสียชีวิตในหลุมน้ำเงิน และในปี 2018 ชาวอเมริกัน เจค โคเลอร์ เสียชีวิตในหลุมน้ำเงินเช่นกัน มีเพียงไม่กี่ชื่อของผู้เสียชีวิตในหลุมน้ำเงิน ที่ถูกจารึกบนแผ่นจารึกที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของหลุมน้ำเงิน 125 เมตร แผ่นจารึกนี้เตือนให้ผู้ที่ต้องการดำน้ำในหลุมน้ำเงินให้ต้องระมัดระวังอยู่เสมอ หลุมน้ำเงินไม่ได้มีเพียงแห่งเดียวในโลก ยังมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในหลุมน้ำเงินอื่นๆอีก เช่นในเดือนพฤศจิกายน ปี 2013 นิโคลัส เมเวอรี่ ชาวอเมริกันวัย 39 ปี ตัดสินใจท้าทายสถิติโลกใหม่ของการดำน้ำเสรีในหลุมน้ำเงินที่ดีออน เมเวอรี่เป็นช่างเทคนิคอุปกรณ์ภาพยนตร์ และเคยแสดงในภาพยนตร์อีกด้วย 1 ปีก่อนหน้านี้ เขาเริ่มฝึกดำน้ำเสรี และได้แชมป์การแข่งขันดำน้ำเสรีถึง 2 ครั้ง หลุมน้ำเงินที่ดีออนมีปากหลุมกว้าง 35 เมตร และลึก 202 เมตร ภายในหลุมเหมือนสระน้ำแนวตั้งขนาดใหญ่ น้ำในหลุมนั้นใส และไม่มีชั้นอุณหภูมิผันผวนหรือคลื่น แต่เนื่องจากระดับความลึกของหลุมนั้นลึกมาก จึงมีความอันตรายสูง 2 วันก่อนการท้าทาย เมเวอรี่ได้ดำน้ำฝึกซ้อมในหลุมน้ำเงินที่ดีออน โดยพยายามลงไปถึงระดับความลึก 96 เมตร แต่เขารู้สึกไม่สบายในระบบทางเดินหายใจทำให้ต้องกลับขึ้นมาเมื่อถึงระดับความลึก 80 เมตร ในวันท้าทาย เมเวอรี่ตัดสินใจที่จะดำน้ำโดยไม่ใช้ตีนกบ ลงไปถึงระดับความลึก 72 เมตร เมื่อเขาถึงระดับความลึก 68 เมตร เขากลับตัดสินใจลอยขึ้น แต่ก็เปลี่ยนใจและพยายามลงไปอีกครั้ง เขาทำแบบนี้ซ้ำไปมาอยู่หลายครั้งทำให้เมเวอรี่อยู่ใต้น้ำเป็นเวลา 3 นาที 38 วินาที ก่อนที่จะกลับขึ้นมาบนผิวน้ำและหมดสติ นักดำน้ำความปลอดภัยจับตัวเขาไว้ทัน และนำเขาขึ้นฝั่ง แม้ว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่เมเวอรี่ก็ไม่ฟื้นขึ้นมา หลุมน้ำเงินที่ Great Bahama Bank มีปากหลุมกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 318 เมตร และลึก 124 เมตร เมื่อมองจากมุมสูง หลุมน้ำเงินนี้ดูเหมือนกับตาของมหาสมุทร มีความลึกลับและน่ากลัว หลุมน้ำเงินนี้เป็นที่รู้จัก เนื่องจากมีหินย้อย และมีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำหลากหลายชนิด ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ดำน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ในปี 1997 ชาวอาร์เจนตินา เอลซาเดเมียน ได้เสียชีวิตในขณะที่ดำน้ำในหลุมน้ำเงินยักษ์ แม้ว่าคู่ดำน้ำของเธอจะพยายามช่วยชีวิตเธออย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ ในปี 2010 ชาวโคลัมเบีย คาร์ลอส คาสโต ประสบอุบัติเหตุในขณะดำน้ำในหลุมน้ำเงินยักษ์ เมื่ออุปกรณ์ดำน้ำของเขามีปัญหา ถังออกซิเจนไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ แม้ว่าจะมีคนพยายามช่วยเหลือ แต่เขาก็เสียชีวิตในอุบัติเหตุนั้น หลุมน้ำเงินเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มหัศจรรย์ที่สุดของโลก เมื่ออยู่ในน้ำใสของหลุมน้ำเงิน เราจะถูกล้อมรอบด้วยความเงียบสงบและความลึกลับ รู้สึกราวกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทะเล และประทับใจกับความงามใต้ทะเลที่ยากจะลืม ทุกครั้งที่มนุษย์ได้สัมผัสกับธรรมชาติทำให้เราตระหนักถึงความเล็กน้อยของตัวเอง ดังนั้นเราควรมีความเคารพในธรรมชาติเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหลุมน้ำเงิน หรือสถานที่ธรรมชาติอื่นๆก็ตาม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ หากคุณมีความคิดเห็น หรือเรื่องที่อยากแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้ค่ะ และหากคุณชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ